ในช่วงต้นปี 2026 ทั่วโลกต่างตกตะลึงกับภาพเหตุการณ์ความวุ่นวายบนน่านฟ้าของเวเนซุเอลา กรุงการากัสจมอยู่ท่ามกลางเสียงกึกก้องต่อเนื่อง ระบบตรวจจับทางอากาศถูกกระทบ ฐานปฏิบัติการเกิดเพลิงไหม้ในยามค่ำคืน
ทั่วโลกเชื่อว่านี่คือการปฏิบัติการทางทหารโดยตรงจากสหรัฐเข้าสู่เวเนซุเอลา
แต่พวกเขาคิดผิด
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าคืนนั้น เป็นเพียงฉากหน้าภายนอกเท่านั้น
ในขณะที่ความสนใจพุ่งเป้าไปที่การปฏิบัติการทางอากาศ แผนการที่เตรียมมานานกว่า 4 เดือนกำลังดำเนินไปอย่างเงียบเชียบ
และเมื่อสถานการณ์เริ่มสงบลง ความจริงที่ทำให้ทั่วโลกต้องตะลึง ก็ค่อยๆ เปิดเผยออกมา
ผู้นำของเวเนซุเอลาถูกควบคุมตัวและนำตัวออกจากประเทศอย่างเงียบที่สุด
เกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ในคืนนั้น
รัฐบาลที่ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา ล้มลงในชั่วพริบตาได้อย่างไร
และต่อไปนี้คือกระบวนการทั้งหมดของปฏิบัติการครั้งนี้
ปฏิบัติการนี้เริ่มขึ้นจริงเมื่อ 4 เดือนก่อน เมื่อกระทรวงกลาโหม เริ่มระยะที่ 1 กิจกรรมกำหนดพื้นที่ดำเนินการอย่างเงียบ
ในเดือนสิงหาคม ปี 2025 เจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งจากหน่วยงานข่าวกรอง ได้เดินทางเข้าสู่เวเนซุเอลาอย่างลับ
ไม่มีประกาศ ไม่มีสัญญาณทางการทูต ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบ จนแทบมองไม่เห็น
ภารกิจของพวกเขาไม่ใช่การปะทะ และไม่ใช่การสร้างความเสียหาย
สิ่งที่ต้องทำมีเพียงอย่างเดียวคือ เฝ้าสังเกตการณ์ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรทีละก้าวทีละวัน
หลายเดือนติดต่อกัน ทีมนี้สร้างรายงานข่าวกรองละเอียด บันทึกทุกการเคลื่อนไหวของมาดูโร ด้วยความแม่นยำระดับชั่วโมง
เขาออกจากที่พักเมื่อไหร่ ปรากฏตัวที่ไหน อยู่นานแค่ไหน และที่สำคัญที่สุดคือ ช่วงเวลาที่เขาหายไปจากพื้นที่สาธารณะ
งานทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อการตอบโต้ แต่เพื่อการคาดการณ์ล่วงหน้า
ควบคู่ไปกับข่าวกรองภาคพื้นดิน สหรัฐได้ใช้เครือข่ายอากาศยานไร้คนขับเพื่อลาดตระเวน
อุปกรณ์เหล่านี้ไม่มีอาวุธ และไม่ส่งสัญญาณที่ดึงดูดความสนใจ
พวกมันมีหน้าที่เดียว คือส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ต่อเนื่องไม่ขาดตอน เพื่อประกอบภาพกิจวัตรของเป้าหมายให้สมบูรณ์
ในวงการข่าวกรอง ภาพรวมนั้นเรียกว่า รูปแบบของชีวิต
พูดง่ายๆ คือ ช่วงเวลาที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหน เพราะคุณรู้แน่ชัดแล้วว่า เขาจะไปปรากฏตัวที่ไหนต่อไป
จากข้อมูลย่อยหลายร้อยจุด เจ้าหน้าที่ค่อยๆ จำกัดขอบเขตของมาดูโรไปที่ฟัวเต้ทิวนา
เขตทหารขนาดใหญ่ทางตอนใต้ของเมืองหลวง ท่ามกลางประชากรกว่า 3 ล้านคน เป็นจุดที่ละเอียดอ่อนมาก คนพลุกพล่าน มีหน่วยงานประจำการ และถือเป็นพื้นที่ปลอดภัยสูงสุดของรัฐบาลเวเนซุเอลา
เป้าหมายถูกล็อก ทุกอย่างพร้อมรอคำสั่ง
เช้ามืดวันเสาร์ที่ 3 มกราคม 2026 เวลาตี 2ตามเวลาวอชิงตัน
หลังจากการอนุมัติของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ปฏิบัติการลับสุดยอดในชื่อ Operation Absolute Resolve หรือปฏิบัติการความมุ่งมั่นเด็ดขาด ก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
เพียงไม่กี่นาที การส่งยุทโธปกรณ์แม่นยำสูงถูกเปิดใช้งานพร้อมกันไปยังจุดสำคัญทั่วกรุงการากัส
วัตถุถูกส่องจากฐานและเรือกว่า 20 แห่งในหลายทิศทาง เพื่อหยุดยั้งระบบสั่งการและการตอบสนองของเวเนซุเอลาทันที
อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงกลลวงที่กองทัพสหรัฐคำนวณไว้อย่างดี
เมื่อท้องฟ้าสว่างไสวด้วยแสงจากการสกัดกั้นและการตอบโต้ทางอากาศ ปฏิบัติการตัดสินใจจริงก็เริ่มขึ้นเงียบๆบนพื้นดิน
ทีมที่ได้รับมอบหมายให้เข้าถึงเป้าหมายคือ Delta Force หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เชี่ยวชาญที่สุด
แต่ภารกิจนี้ไม่ใช่การจู่โจมทางทหารทั่วไป
ครั้งแรกที่มีการร่วมมือกับทีมช่วยเหลือตัวประกันของ FBI
กลุ่มคนที่ไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อทำลาย แต่เพื่อควบคุมสถานการณ์ รักษาชีวิต และนำเป้าหมายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ภารกิจชัดเจนและแตกต่างจาก Delta Force คือการนำตัวประธานาธิบดี นิโคลัส มาดูโรออกมา
ปฏิบัติการเปิดฉากด้วยเฮลิคอปเตอร์ 11 ลำ จากกรมปฏิบัติการพิเศษการบินที่ 160 หรือ Night Strikers ผู้เชี่ยวชาญในความมืด
การเลือกพวกเขาไม่ใช่เพื่อแสดงพลัง แต่เพราะภารกิจมีข้อกำหนดชัดเจนตั้งแต่ต้น
บินในเวลากลางคืน บินต่ำมาก และบินให้เงียบพอ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัวทัน
และ Night Strikers ถูกฝึกมาเพื่อภารกิจแบบนี้โดยเฉพาะ
จุดเริ่มต้นคือ เรือ USS Wasp ที่จอดอยู่นอกชายฝั่ง ห่างจากฝั่งเวเนซุเอลาเกือบ 10 กิโลเมตร
ขบวนต้องเคลื่อนที่เร็ว และหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากชายฝั่งอย่างเด็ดขาด
ทันทีที่ขึ้นบิน เฮลิคอปเตอร์ลดระดับลงเหนือประมาณ 30 เมตรเหนือผิวน้ำเลียบไปกับเกลียวคลื่น เป้าหมายคือใช้ผิวน้ำเป็นม่านบังตาธรรมชาติทำให้สัญญาณตรวจจับยากขึ้น
แต่เมื่อถึงฝั่ง ความได้เปรียบนั้นก็หายไป
จากจุดนี้ทีมต้องเดินทางกว่า 16 กิโลเมตรบนบก เพื่อเข้าสู่ฟูเอเตติอูนา
และนี่คือช่วงที่เสี่ยงที่สุดของการเดินทาง
บนบก เฮลิคอปเตอร์ไม่มีเกราะกำบังจากทะเล
ทุกจุดอาจกลายเป็นจุดเสี่ยงได้
ทีมจึงจำเป็นต้องรักษาระดับบินให้ต่ำที่สุด
ยอมบินในโซนอันตรายเพื่อแลกกับสิ่งเดียวคือไม่ให้อีกฝ่ายมีเวลาตั้งตัว
ขณะบินผ่านน่านฟ้าการากัส เสียงกึกก้องเริ่มดังขึ้นด้านหลัง
แสงจากการสกัดกั้นฉีกความมืด เป็นสัญญาณของความจริงที่ไม่อาจย้อนกลับ
เมืองหลวงถูกดึงเข้าสู่สถานการณ์ที่พวกเขาไม่ได้เลือก
ขณะที่ความสนใจพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทีมปฏิบัติการภาคพื้นดินก็แทรกซึมเข้าไปเงียบ
เฮลิคอปเตอร์ MH-47G Chinook และ MH-60L ถูกนำมาใช้ในภารกิจนี้เช่นกัน
เป็นรุ่นพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อการแทรกซึมลึกในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร
พวกมันติดตั้งระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์และเกราะป้องกันขั้นสูง เพียงพอที่จะทนต่อแรงกดดันได้ชั่วระยะหนึ่ง
แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็ยังเป็นการเดิมพันที่คำนวณเป็นนาที
เมื่อทีมเข้าใกล้เป้าหมาย ปฏิบัติการเข้าสู่ช่วงละเอียดอ่อนที่สุด
จากนี้ไปทุกการกระทำต้องแม่นยำ เพราะไม่มีที่ว่างให้แก้ตัว
เหตุผลชัดเจน ฟูเต้ทิวนาที่พวกเขากำลังเข้าใกล้ ไม่ใช่ฐานทั่วไป
การเข้าสู่พื้นที่นี้ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มภารกิจความเสี่ยงสูงสุด
ระบบป้องกันถูกออกแบบให้กันการบุกรุกทุกทิศทาง จากกำแพงหนา จุดเฝ้าระวังที่ฝังลึกในภูเขา
ไปจนถึงจุดสังเกตการณ์มุมสูงที่คุมพื้นที่ทั้งหมด พร้อมหอคอยและทีมลาดตระเวน 24 ชั่วโมง
เปรียบได้กับศูนย์บัญชาการหลักของเวเนซุเอลา ฐานนี้สร้างเข้าไปในภูเขาทำให้ฝ่ายป้องกันได้เปรียบเรื่องความสูง พร้อมระบบอุโมงค์ใต้ดินเพื่อหลบภัย และต้านทานการโจมตีทางอากาศ
พร้อมเจ้าหน้าที่ฝีมือดีกว่า 5,000 นาย ที่พร้อมตอบสนองต่อสัญญาณผู้บุกรุก
ด้วยโครงสร้างป้องกันนี้ ทันทีที่ทีมเริ่มเข้าสู่พื้นที่ ทุกก้าวคือความเสี่ยงสูงสุด
ไม่มีที่ว่างให้ความผิดพลาด และไม่มีคำว่าถอยหลัง
หลายเดือนก่อนหน้านี้ มาดูโรพยายามทำให้ที่นี่เป็นเขาวงกตเพื่อลวงตา
เขาเคลื่อนย้ายไปทั่วประเทศ นอนคนละที่ทุกคืน ใช้แล้วทิ้งโทรศัพท์สื่อสาร เพื่อตัดการแกะรอยกลับมาที่ฐานนี้
แต่ในที่ที่มาดูโรเชื่อว่าปลอดภัยที่สุด ระบบป้องกันกลับเริ่มถูกเจาะจากภายใน
ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม หน่วยบัญชาการไซเบอร์ของสหรัฐ ได้เริ่มเปิดแนวรบที่มองไม่เห็น
ค่อยๆ แทรกซึมเข้าสู่โครงสร้างพื้นฐาน ระบบควบคุม และเครือข่ายสำคัญของเวเนซุเอลา
ส่งผลให้เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำแรกบินต่ำเข้าหาเป้าหมาย ระบบป้องกันบางส่วนของฟัวเตติวนาก็มองไม่เห็นพวกเขาแล้ว
ระบบตรวจจับถูกรบกวน การเฝ้าระวังขาดช่วง และในช่องว่างสั้นๆนั้น ความได้เปรียบเริ่มเอนเอียงมาทางทีมปฏิบัติการ
ทันทีที่คำสั่งไซเบอร์ทำงาน ผลกระทบก็เกิดขึ้นแทบจะทันที
เวเนซุเอลาจมสู่ความมืด
ระบบไฟฟ้าถูกตัดกะทันหัน
ฟูเอเตติวนาและพื้นที่สำคัญในเมืองหลวง ไฟดับสนิท
การสื่อสารขัดข้อง ศูนย์บัญชาการเข้าสู่ภาวะชะงักงัน
การประสานงานระหว่างหน่วยป้องกัน เริ่มสับสนและล่าช้า ในเวลาที่พวกเขาต้องการมันมากที่สุด
ในสถานการณ์นั้นเฮลิคอปเตอร์ลดระดับลงอีก เจ้าหน้าที่ลงสู่พื้นในความมืดมิด
ทีมพิเศษแยกตัวออกจากขบวน ไม่มุ่งคุมพื้นที่ทั้งหมด แต่ตรงไปยังอาคารเป้าหมาย ที่ระบุว่ามาดูโรซ่อนตัวอยู่
อย่างไรก็ตาม การบุกรุกไม่ได้เกิดขึ้นโดยไร้เสียงตอบโต้
จุดป้องกันบางแห่งยังทำงาน และเริ่มตอบโต้ทันที
วัตถุพุ่งผ่านความมืด ไม่มีเวลาให้หลบเลี่ยงหรือรอช้า ทีมปฏิบัติการจำเป็นต้องตอบโต้ด้วยแรงกดดันสูงเพื่อป้องกันตัว
จัดการจุดต้านทานที่เหลือ พร้อมเปิดทางให้ทีมเคลื่อนที่ลึกเข้าไป
ตลอดกระบวนการ เจ้าหน้าที่ข่าวกรองที่ร่วมทีมมีบทบาทสำคัญ
พวกเขาชี้เส้นทาง มุมอับ และจุดเชื่อมต่อภายในฟูเอเตติอูนาอย่างแม่นยำ
ก่อนบุกเข้าอาคารเป้าหมาย ทีมเจาะได้รับข้อมูลสำคัญ
มาดูโรไม่ได้อยู่ในฐานทั่วไป
เขาอยู่หลังประตูเหล็กหนาที่ออกแบบมาเพื่อทนแรงกระแทกสูง
ข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากการสังเกตภายนอก แต่มาจากคนวงในที่ใกล้ชิดมาดูโร
ผู้ที่รู้วิธีการออกแบบระบบป้องกันของอาคารนี้
ดังนั้นทีมจึงเตรียมอุปกรณ์เจาะและตัดเหล็กหนักมาด้วย
ไม่ใช่เพื่อแสดงพลัง แต่เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีสิ่งกีดขวางใดจะชะลอพวกเขาได้ หากวิธีอื่นไม่ได้ผล
ขณะทีมเจาะเตรียมปฏิบัติการ ด้านนอกมีเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนคอยคุ้มกัน สร้างแรงกดดันเพื่อปกป้องทีมภายใน
เป็นรุ่นปรับปรุงพิเศษในโหมดเตรียมพร้อมสูงสุด เปรียบเสมือนโหมดดุดันของยานพาหนะรุ่นนี้
พร้อมอุปกรณ์สนับสนุนระยะใกล้
แต่ความได้เปรียบนั้นไม่ยั่งยืน
จากพื้นดิน มีการตอบโต้ด้วยอุปกรณ์ต่อต้านอากาศยาน
ในไม่กี่วินาที ความเสี่ยงที่จะถูกสกัดกั้นเกิดขึ้นจริง
นักบิน ปล่อยเป้าลวง XM 216 Duck Flare สร้างคลื่นรบกวนที่มองไม่เห็น เพื่อเบี่ยงเบนสิ่งที่พุ่งเข้ามา และประคองตัวอยู่บนอากาศ
ในช่วงเวลาตึงเครียดนั้น เดลต้าฟอร์สก็เข้าถึงที่พักของมาดูโรสำเร็จ
เพียง 5 นาทีหลังการแทรกซึม เจ้าหน้าที่พบมาดูโรในห้องพัก
เขาถูกนำตัวออกจากเตียง ควบคุมด้วยอุปกรณ์พันธนาการ และปิดตาในสภาพที่ยังไม่รู้สึกตัวดี
ภรรยาของมาดูโรก็ถูกควบคุมตัวและพาออกมาพร้อมกัน
ไม่กี่นาทีต่อมา ทั้งคู่ถูกนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่รออยู่
ทีมถอนตัวออกจากพื้นที่ทันที
ไม่มีคำประกาศ ไม่มีภาพออกสื่อ มีเพียงเป้าหมายที่ถูกนำตัวออกจากประเทศเงียบ
สำหรับทีมปฏิบัติการนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด การได้ตัวเป้าหมายเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของภารกิจ
ข้อกำหนดสำคัญคือต้องนำตัวมาดูโรกลับมาอย่างปลอดภัย
หากเขาเสียชีวิตระหว่างทาง ปฏิบัติการจะถูกมองว่าเป็นการลอบทำร้ายโดยสหรัฐ ซึ่งจะตามมาด้วยผลกระทบทางกฎหมายและการเมืองร้ายแรง
ทำให้ช่วงการถอนตัวเป็นช่วงที่เปราะบางที่สุด
และทีมรู้เรื่องนี้ดี
พวกเขาเพิ่งกระตุกหนวดเสือ
นับจากเฮลิคอปเตอร์ออกจากฐาน ทั้งเวเนซุเอลาแทบจะทุ่มกำลังไล่ตาม
ทันทีที่เริ่มถอนตัว กองทัพอากาศสหรัฐ ขยายการปฏิบัติการครอบคลุมทั่วประเทศ การเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้เพื่อยึดพื้นที่ แต่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ดึงกำลัง
และซื้อเวลาให้ทีมพิเศษถอนตัวอย่างปลอดภัย
บนท้องฟ้ามีการวางกำลังอย่างหนาแน่น
เครื่องบินรุ่น F-22 F-35 และ FA-18 ทำงานร่วมกับเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้า
ขณะที่ B-1BB Lancer รับหน้าที่ดูแลระยะไกล
ทั้งหมดประสานงานเป็นหนึ่งเดียว ไม่เปิดช่องว่างให้อีกฝ่ายตั้งตัว
มีการกระจายจุดปฏิบัติการไปยังฐานหลายแห่งในรัฐลากุยรา มิรันดา และอารากวา สร้างจุดวิกฤตหลายจุดพร้อมกัน
เมื่อทุกทิศทางเกิดปัญหา อีกฝ่ายจึงไม่สามารถรวมกำลังเพื่อไล่ตามทีมหลักได้
บนอากาศ ความได้เปรียบตกเป็นของสหรัฐอย่างรวดเร็ว
เครื่องบินรบกว่า 150 ลำ ถูกระดมมาเพื่อควบคุมน่านฟ้าเวเนซุเอลาโดยสมบูรณ์
มีการส่งสัญญาณเตือนระยะไกลทำให้เกิดความเสียหายกระจายไปทั่วเมืองหลวงและฐานสำคัญ
ส่วนใหญ่พุ่งเป้าที่ระบบตรวจจับและศูนย์บัญชาการ ตัดการประสานงานของอีกฝ่ายในเวลาสำคัญ
ถือเป็นปฏิบัติการขนาดใหญ่ที่ระงับระบบป้องกันภัยทางอากาศของอีกฝ่ายได้ทั้งหมด
ระบบป้องกันระยะไกลถูกทำให้ใช้งานไม่ได้ ยานพาหนะในหลายฐานก็ถูกจัดการ
ระบบรบกวนสัญญาณของสหรัฐทำให้การตรวจจับสับสน และอุปกรณ์ต่อต้านเรดาร์ถูกส่งไปที่ฐานปล่อยทำให้เครือข่ายป้องกันตาบอดและเป็นใบ้พร้อมกัน
เหตุผลที่สหรัฐรักษาความได้เปรียบนี้ได้ คือการเข้าถึงฐานอากาศหลักก่อน
รวมถึงฐานที่ลาคาโลตาและสนามบินฮิเกโรเตที่เครื่องบินของเวเนซุเอลาอาจใช้ขึ้นบินสกัดกั้น
เมื่อรันเวย์ใช้งานไม่ได้ กองทัพอากาศของมาดูโรก็แทบจะถูกตรึงอยู่กับพื้น
ภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นความเสียหาย พื้นที่หลายส่วนถูกจัดการ ยานพาหนะเสียหายกระจายอยู่ทั่วไป
การรวมกำลังตอบโต้ทำได้ยากมาก โดยเฉพาะเมื่อฟูเอร์เตติอูนา ซึ่งเป็นที่พักของนายพลระดับสูง ถูกแทรกซึมจนระบบสั่งการปั่นป่วน
ปฏิบัติการยังกระทบถึงท่าเรือลากไวรา จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ควบคุมกระแสเงินทุนของระบอบ
กิจกรรมทั้งหมดไม่ได้เพื่อยึดครอง แต่เพื่อสร้างความสับสน หวาดหวั่น และเสียขวัญในกองทัพมาดูโร ตามเป้าหมายของระยะกำหนดพื้นที่
นอกจากนี้บทบาทหลักของเฮลิคอปเตอร์ในการปฏิบัติการก็ทำให้หลายคนประหลาดใจ
ภาพเหตุการณ์เผยให้เห็นเฮลิคอปเตอร์ AH-1Z Viper และ AH-64 Apache ปฏิบัติการภาคพื้นดินที่กูเลบรา
ในสถานการณ์ปกติ เฮลิคอปเตอร์แบบนี้มีความเสี่ยงสูง
พวกมันบินช้าและมักเป็นเป้าของระบบป้องกันหรืออาวุธพกพา
การที่สหรัฐนำมาใช้ในวงกว้างเช่นนี้ ชี้ชัดว่า ผู้วางแผนเชื่อมั่นว่าพวกเขาครองความได้เปรียบทางอากาศอย่างเบ็ดเสร็จแล้ว
และเมื่อท้องฟ้าเป็นของพวกเขา เส้นทางถอนตัวของเดลต้าฟอร์สก็ไม่ใช่การเดิมพันที่เสี่ยงเกินไปอีกต่อไป
เมื่อการถอนตัวสิ้นสุดลง คำถามใหญ่ก็เกิดขึ้นในวงการทหาร
ทำไมไม่มีเฮลิคอปเตอร์สหรัฐถูกสอยร่วงเลย ทั้งที่ฝ่ายเวเนซุเอลามีกำลังพลพร้อมอาวุธจำนวนมาก
และทำไมการต้านทานถึงดูแผ่วเบาเช่นนี้
ไม่มีคำตอบเดียว
แต่เป็นผลรวมของปัจจัยที่เชื่อมโยงกัน
อย่างแรกคือความเหนือกว่าด้านยุทโธปกรณ์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ที่สหรัฐเตรียมมาหลายเดือน
เมื่อเริ่มปฏิบัติการ ความสมดุลทางอากาศและสัญญาณเอียงไปข้างหนึ่งทำให้ความพยายามต้านทานเสี่ยงต่อการถูกจัดการทันที
ขณะเดียวกัน ความนิยมในตัวมาดูโรเหลือเพียง 10-20%ทำให้ทหารบางส่วนไม่พร้อมเสี่ยงชีวิต เพื่อปกป้องระบอบที่กำลังเสื่อมถอย
อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่น่าสนใจกว่ามาจากภายในเวเนซุเอลาเอง
แหล่งข่าวฝ่ายตรงข้ามระบุว่า การจับกุมมาดูโรอาจเป็นการเจรจาถอนตัว ไม่ใช่ผลจากการจู่โจมทั้งหมด
ตามทฤษฎีนี้ ปฏิบัติการดังกล่าวเป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อนำตัวเขาออกนอกประเทศ
จุดที่น่าสงสัยคือ ภรรยาของเขาก็ถูกพาไปด้วย ซึ่งหาได้ยากในปฏิบัติการทางทหาร
ถึงกระนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันข้อตกลงยอมจำนนล่วงหน้า
และต่อให้มีข้อตกลงนั้น ทหารระดับล่างของเวเนซุเอลาก็คงไม่ได้รับรู้
และนั่นยังไม่อาจอธิบายการตอบสนองที่อ่อนแอที่ฟูเอตเตตีอูนาได้ทั้งหมด
หลังจบภารกิจ ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศว่าสหรัฐพร้อมสำหรับระลอก2แต่สุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องใช้
ข้อความ